เรามาอยู่กับเกม Infinite ครับ อันนี้ผสม กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้มอง กลายเป็น อันนี้ก็กลายเป็นกำแพง กับโลกกับกำแพงกลายเป็น บ้าน น้ำกับอันนี้กลายเป็นเรือไททานิก อันนี้กับนี้กลายเป็นโจรสลัดฮะ อันนี้กับอันเนี้ยกลายเป็นเทศ อันนี้กับอันนี้ โอ๊ย อันนี้กลายเป็นดวงอาทิตย์ ถ้าดวงอาทิตย์ผสมดวงอาทิตย์ กลายเป็นทานตะวัน เอ้ยคิดได้นะวะ กลายเป็นทานตะวันเหมือนเดิมอ่ะชายหาด ชายหาดผสมอันนี้ กลายเป็นฮะ ถ้าอันนี้ผสมอันนี้ เป็นชายหาดอันนี้ผสมอันนี้ เอาออกมาไม่ได้ไอ้ช่วยอ๋อนี่ไง อันนี้เราผสมอันนี้ อันนี้ อันนี้ผสมอันนี้ ผสมอันนี้ ผสมอันนี้ ผสม เราก็ผสมทะเลทราย ผสมเพชรไม่ได้ โมอาย โมอายเสร็จกลายเป็นอูฐแล้วก็โมอาย โมอายผสมอันนี้กลายเป็นอูฐอูฐอูฐผสมอันนี้กลายเป็นโมอาย อันนี้ผสมอันนี้ กลายเป็นหลุมศพโอ้ โอ้ไฟไฟไฟร้อนแรง ดับไฟ โอ้เป่าไฟ ดูดู น้ำผสมไฟกลายเป็น ลมก็อ๋อ อันนี้ผสม อุนจิผสมอันนี้กลายเป็นจระเข้ ไฟอันนี้ไม่รู้อะยุงผสมยุงกลายเป็นผึ้ง อูฐผสมผึ้งกลายเป็นตั๊กแตน ตั๊กแตนผสมตั๊กแตนกลายเป็นผึ้งผึ้ง หลุมศพผสมตั๊กแตน กลายเป็นซอมบี้ เฮ้ยขี้ผสมซอมบี้ กลายเป็นจระเข้ ได้นะ กลายเป็นโจรสลัด เพชรผสมโลกเฮ้ยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ละ โม เอ้ย โมไอผสมมันเนี่ยกลายเป็นว้าย แล้วถ้าทานตะวันบวกกับคนว่ากลายเป็นดวงอาทิตย์ คนว้ากับดวงจันทร์กลายเป็น เหมือนเดิม ไฟผสมพระอาทิตย์กลายเป็น นี้อันนี้ผสมนี้กลายเป็นทานตะวัน อันนี้ กลายเป็นโอ๊ยมันจะผสมอะไรได้บ้างเนี่ย เพชรผสมคนกลายเป็นพระราชาวู้ ตอนนั้นได้พระราชาแล้ว ซอมบี้เหมือนเดิมเลย เสียงรถมอเตอร์ไซค์จากไหนวะ กลายเป็นพายุคอร์นาโดคอร์นาโดผสม คอร์นาโดกลายเป็นคอร์นาโดคนผสมคอร์นาโดกลายเป็นซอมบี้ ไม่แตกต่างกันเหมือนเดิม คนผสมมงกุฎกลายเป็นซอมบี้ไฟผสมซอมบี้กลายเป็นอูฐ กำแพง ผสมอูฐกลายเป็นโมอายคนผสมโมอายกลายเป็นหลุมศพ พายุผสมพายุโอ้ยจะมีอะไรอะไรใหม่ไหมเนี่ย เย้ได้ผีแล้วเย้ ได้โกดแล้วโกดผสมพายุกลายเป็น อะไรก็ไม่รู้ยุงก็เอ้ยยุงยังไม่ได้ไปเลยอันนี้ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก กลายเป็นถังขยะผีถังขยะโกดถังขยะ ชายหาดก็มีแล้วอ๋อทะเลบางแสนหรือเปล่าโอ้ยได้แซนด์วิชมาแซนด์วิชผสมคนคนกินแซนด์วิช กลายเป็นซอมบี้เพราะว่า แล้วก็โดนเผากลายเป็นอูฐแล้วก็ ตึดึงโอ้ย อันนี้กลายอันนี้ผสมโจรสลัด ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อันนี้ผสม อันนี้ อันนี้แล้วก็ อันเนี้ย หลุมศพ เฮ้ย เอ้ยแมกมาเพิ่งได้ โครงกระดูก กลายเป็นคนโครงกระดูกอีกรอบ ต้มถังขยะกลายเป็นเพชรพายุ เอ้ยทะเลทราย ถ้าได้เกมก็ยังดี ถ้าได้เกมก็น่าจะดี อะไรอ่ะ ใส่เข้าไป ตัวอะไรกันเอ้ยนี่ไง กลายเป็นคุณตกลายเป็นอะไรก็เป็นคนตำรวจ นั่นมันมีโป๊ะแสงปุ้งปิ๊งนี่ไง ได้ ในน้ำแล้วก็เบียร์ เคยชิมอยู่แต่โคตรแหวะเลย ไม่รู้คนที่กินเขากินไปได้ไง กลายเป็นอันนี้ชุยชาย เอ้ยได้พระจันทร์ แล้วต้นไม้ทีเล็ก เบ็ดตกปลา แล้วก็เบ็ดตกปลา นี้แล้วเนี่ย ได้เป็นปลา เอ้ยนางเงือก มงกุฎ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  อ๋อ เบ็ดตกปลาอยู่นะ ตอนแรกมีเบ็ดตกปลานี่หว่า นี่เบ็ดตกปลา กลายเป็นคนจับปลาได้ ชูชาอันนี้ผสมอันนี้ แล้วก็อ๋อ นี่ ย่อมีตัวอะไรก็เอามาหมดเลย เอ้ย กลายเป็นหยุดผสมอยู่ดีๆกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปลาผสมเบียร์กลายเป็นปลาช่างโกะใช่ไหมไม่ใช่ แต่ที่รู้คือได้เบียร์มา อายุคอนโดอีก ฉลามผสมนี้กลายเป็น อันนี้ผสมอันนี้กลายเป็น เหมือนเดิม ปลาผสม น้ำผสมเนื้อ เอ้ย มันจีเอ้ยถ้าเอาน้ำมาผสม ขี้ น้ำมาผสมขี้ก็กลายเป็น เหลวๆที่ ไงเบื้อก เอ้ย กลับมาในเกมอีกรอบ นี้ เราก็ผสมอันนี้ ผสมอันนี้ต่อผสมอันนี้ กินเบียร์ กลายเป็นปลาฉลาม ไม่รู้อ่ะสุ่มไปมั่วๆเลย กลายเป็นฉุยฉายนัดที่10ได้ I love you มาและเราก็ได้มงกุฎ แต่อันนี้ อันนี้ อันนี้ โอ้วนไปวนมาโอ้ยนี่ไงได้แล้ว กลายเป็นสึนามิ อุ้ยเหลืองไหนดูวะ ตัวสุดท้ายจบ เพราะว่ามันผสมยากมากเลยอะ เย้ เยโด โอ้ เยอะเลย อันนี้ผสมไม่ได้ น้ำ เย้ จบคลิป บ๊ายบายครับฟู